รีวิวเที่ยว cappadocia สาม วัน สอง คืนแบบไม่มีความรู้ เน้นพึ่ง Google เป็นหลัก ทริปนี้เราเริ่มการเดินทางจากสนามบินดูไบนะคะ มาลงที่อิสตันบูลสนามบินซาบิฮากอกเชนไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า ใช้เวลาบินประมาณ สี่ ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีค่ะ และนี่ก็คือสภาพหลัง land นะคะยมสุดๆ จากสนามบินซาบิฮาไปย่านทักซิมใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรแต่วันนี้โชคดีรถไม่ติดใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ลืมอัปเดตไปนะคะว่าจากสนามบินเราเดินทางโดยบัสนะคะ ชื่อว่า Hava Bus ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คตารางการเดินทางของรถได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีราคาอัปเดตด้วยค่ะ ต่อมาก็วาร์ปกันมาที่โรงแรมนะคะ ถึงโรงแรมแล้วเย้ห้องที่เราจองนะคะ ก็นอนกันได้ทั้งหมด ห้า คน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ทุกคน ชื่อว่าโรงแรมซานต้าริโอโกนะคะ จองผ่าน Agoda วันนั้นเราได้ราคาประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยแหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิด ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ถ้าหารเฉลี่ยกันแล้วก็ตกหัวละไม่กี่บาท อยู่ใจกลางเมืองด้วยนะคะ แต่ข้อเสียก็คือห้องค่อนข้างไซส์เล็กมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนรอบข้างนิดนึงนะคะ ตอนกลางคืน ด้วยความที่โรงแรมมันอยู่ใจกลางเมืองทักซิมนะคะ ก็เลยต้องยอมแลกมาเนาะ แต่เตียงเขาแบบคือดูดวิญญาณมากทุกคน คือเราหลับปุ๋ยแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยค่ะ วาร์ปกันมาที่ร้านอาหารเวลาตีหนึ่งค่ะทุกคนจะบอกว่าที่นี่ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรกินยามดึกนะคะเปิดเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นย่านแบบท่องเที่ยวเนาะราคาอาหารมื้อนี้นะคะ ก็กลางๆนะคะ หมดไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ เช้าวันถัดมานะคะแล้วก็มารอ Uber มารับตอนตีสี่นะคะ นี่ก็เช็คเอาท์นี่ก็เป็นโรงแรมนะคะ สภาพโรงแรมน่ารักน่ารักเนาะโรงแรมเล็กๆ นั่ง Uber นะคะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ค่าโดยสาร Uber คันใหญ่นะคะ จากโรงแรมไปที่สนามบินก็ตกประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ลีราก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ทุกคนคงงงกันใช่ไหมคะว่าทำไมไม่หาเช่าโรงแรมใกล้ๆสนามบิน คือจริงๆ plan เดิมเราจะมีเวลาเหลือช่วงเย็นให้ได้เดินเที่ยวบ้างนะคะ ก็เลยตัดสินใจมานอนในเมืองแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์พลิกผันค่ะทำให้มาไม่ทันและก็เลยอดค่ะทุกคน จากสนามบินซาบิฮามาที่ไคเซรีก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ พอมาถึงปุ๊บเราก็จะมาขึ้นบัสที่เราจองไว้นะคะ เป็น share bus นะคะทุกคน แล้วก็ราคาบัสที่ดีมจองมาต่อหัวนะคะ ตกหัวละประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ ระยะการเดินทางจากสนามบินไคเซรีมาที่โรงแรมก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกเลยนะ ส่วนตัวดิมจองจากแอปพลิเคชัน Get Your Guide นะคะ จะบอกว่าติดต่อกับคนขับง่ายนะคะ ผ่าน WhatsApp แล้วก็บริการดีมากค่ะทุกคน เขามาส่งถึงหน้าโรงแรมเลยแล้วก็ช่วยยกกระเป๋าด้วยนะ แล้วก็วาร์ปกันมาที่โรงแรมนะคะ โรงแรมชื่อว่า Zara Cave Hotel นะคะ ตลอดทั้งทริป สอง คืนนี้นะคะ เราก็จะพักกันที่โรงแรมนี้เลยนะ ไม่ได้ย้ายไปโรงแรมอื่น คือจะมีการต้องเปลี่ยนห้องด้วยนะคะ เนื่องจากว่าห้องค่อนข้างที่จะ popular นะคะ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะเป็น high season เนาะทุกคน เราก็ต้องทำการย้ายห้องอีกวันถัดมา ซึ่งจะบอกว่าโรงแรมเขาสวยมาก มีมุมให้หาทำเยอะมากนะคะสำหรับใครที่เป็นสายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเหมาะมากๆค่ะทุกคน ด้วยความที่เรามาถึงค่อนข้างเร็วนะคะ ก็เลยฝากกระเป๋าไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ไปหาอะไรทานค่ะ ออกจากโรงแรมมานะคะ ก็จะเจอร้านหลากหลายมากค่ะ ร้านอาหารมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีร้านอาหารให้กินเนาะ แต่จะบอกว่าราคาที่นี่นะคะ ราคาอาหารที่นี่แพงจึ้งใจทุกร้านค่ะ เตรียมใจมาด้วยเนาะทุกคน แต่ว่าแลกกับบรรยากาศที่ได้ก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาอาหารมื้อแรกที่ cappadocia นะคะ ที่เราทานกันก็เป็นพวกสเต็ก เป็นอาหารตุรกีอะไรประมาณนี้ ค่าเสียหายมื้อนี้หมดไปประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะทุกคน แล้วเราก็กลับมาที่โรงแรมค่ะทุกคนได้เช็คอินเร็วนะคะ ตอนนี้เที่ยงเขาให้เช็คอินก่อนคือดีใจมาก พนักงานก็คือช่วยเรื่องกระโปรงกระเป๋านะคะ เนื่องจากโรงแรมเขาไม่มีลิฟต์เนาะ จะบอกว่าพนักงาน friendly แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือดีมากค่ะ นี่ก็เป็นห้องที่เราจะพักกันในคืนแรกนะคะ เป็นห้องที่มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็เป็น extra bed สองที่นะคะ อุปกรณ์ amenity ครบนะคะ ทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไรมาก็ได้นะ ถ้าใครที่จะไม่เตรียมมาเนาะสบู่ยาสีฟัน ครีมอาบน้ำแชมพูคือมีหมด มีแอร์ให้ด้วยเนาะ นี่จะเป็นบรรยากาศ room tour นะคะ ห้องน้ำต่างๆ แรงดันน้ำค่อนข้างที่จะใช้ได้แต่ไม่ได้แรงมาก
แล้วก็นี่จะเป็นพวกแบบ decoration ในห้องคือปลื้มเห็นห้องแล้วชอบก็เลยแบบถ่ายไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเตียงเสริม ก็คือจริงๆมันเป็นโซฟานั่นแหละทุกคนเขาก็สามารถแบบ adapt ให้มันเป็นเตียงได้
จากนี้ก็จะตัดให้ฟังเสียง original สักครู่นะคะ
มันเปิดได้อีก
Walk in closet นะคะ
Walk in เข้าไปได้อย่างเลย แล้วก็มี กาแฟให้กิน มีมินิบาร์เขาบอกกินได้หมดเลยปะ
ได้
กินได้ทุกอย่างมินิบาร์นะ Do not disturb ปะเลิศเกินอ่ะ present อ่า slipper เนี่ยค่ะ
ไม่บางมากพอดี เตียงก็นุ่ม
เตียงนุ่มจริงปะ
เตียงนุ่มมาก
อันนี้คือจริงๆมันคือโซฟา แต่พอมาเป็นสี่คนก็จะเป็น extra bed มาดูวิวข้างนอกหน่อย ตามน้องกี้มานะคะ แล้วก็เป็นวิวของ ของอะไร
หลังจากหลับกันไปหนึ่งตื่นนะคะ ก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แวะมาถ่ายรูปกับตรงดาดฟ้าของโรงแรมนะคะ เพราะมันสวยมากทุกคนวิวดีมาก แล้วก็นี่เลยค่ะ เราจองร้านอาหารชื่อว่าอัลฟาร่านะคะ ตอนประมาณสักหกโมงครึ่งค่ะ คือเห็นรีวิวจาก TikTok มันดูแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็สวยดีนะคะ แล้วก็ไป double check อีกรอบของ Google Review ก็เห็นว่าคะแนนรีวิวค่อนข้างดีนะคะ น่าจะ สี่จุดเจ็ด มาถ้าจำไม่ผิด จากที่เรากินนะคะ ราคาแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกคนแนะนำนะคะ ถ้าใครมาที่แคปปาโดเกียเราไม่รู้จะไปร้านไหน อันนี้ที่เขากำลังเดินมาเสิร์ฟนะคะ มันเป็นเมนูชื่อว่า Pottery Kebab มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือเป็นเมนูที่เหมือนต้องสั่งอะถ้ามาร้านร้านอาหารตุรกีอะมันจะเป็น feel เนื้อตุ๋นในหม้อที่แบบเขา เขาเรียกว่าอะไรเขาเผาไฟมาอย่างเงี้ยทุกคนคือรสชาติอะสำหรับดีมส่วนตัวคืออร่อยนะ แต่ว่ารสชาติจะบอกว่ามีความใกล้เคียงกับปลากระป๋อง เออ กินกับข้าวนะคะทุกคนก็คือถามว่าต้องสั่งไหมต้องสั่งนะ เพราะว่ามันแบบมันมีอะไรมีกิมมิกอะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นของร้านอาหารนะคะ มี มุม cave คือร้านนะมีหลาย ๆ มุมมาก แล้วก็นี่เป็นเขาบอกว่าเป็น complimentary เนื่องจากว่าเห็นเราจองล่วงหน้ามาหนึ่งเดือน ก็เลยเอามาเสิร์ฟให้ฟรีนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเสิร์ฟฟรีอยู่แล้วหรือเปล่า
ชน
เขามากันสองคนมั้ง
เพื่อนสาวกันรับบทแซวอิจฉาและสินะไม่ได้เข้าเฟรม หลังจากกินอิ่มนะคะเราก็ลงมาข้างล่างถ่ายบรรยากาศด้านล่างถ่ายรูปถ่ายอะไรตามสไตล์สาวๆนะคะ ก็ร้านนี้คือมันดีอะตรงที่แบบมันมีหลายมุมมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุม private มันดีมากจริงๆก็เลยลองมาเนาะ นี่ไม่ได้ โปรโมทอย่างกับเขาจ้างมาโปรโมทนะแต่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าประทับใจการบริการแล้วก็ประทับใจแบบเอ่อบรรยากาศของร้านนะคะ ทุกคน นี่ให้ดูประมาณนี้เลยนะคะ ค่าเสียหายมื้อนี้หมดไปประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะคะ ก็ราคาอาหารก็ถือว่าไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจากร้านอาหารอื่นๆนะคะ ก็ราคามันก็จะอยู่ rate ประมาณนี้เนาะในแคปปาโดเกียนะคะทุกคน หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะแล้วก็เดินย่อยอาหารกันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็กลับห้องนะคะ อาบน้ำนอน เพราะว่าวันถัดมานะคะ เรามีจองไปดูบอลลูนกับ classic car ซึ่งมันจะเป็นช่วงเช้ามากๆ เขาจะมารับตอนประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ ก็นี่เลยค่ะเช้าวันถัดมาเขาก็มารับนะคะ ตรงต่อเวลามากค่ะ เขามาถึงก่อนเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะกิจกรรมนี้ริมจองผ่านแอปพลิเคชัน Get Your Guide นะคะ ก่อนที่เขาจะมารับเราก็มีการติดต่อกันผ่าน WhatsApp นะคะ ค่อนข้างง่ายเลยค่ะทุกคนก็ตรงต่อเวลาไม่ได้ไม่ได้โดนโกงอะไรนะคะ ถือว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีค่ะ อันนี้เลยนะคะก็เป็นเจ้าที่ดีมจองผ่าน Get Your Guide นะคะ ราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าแฮมก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ สี่พัน บาทได้มั้งคะทุกคนหารต่อหัวก็ตกคนละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากนะคะ เพราะว่าดูบอลลูนขึ้นมันสวยมาก แล้วก็ได้รูปถ่ายแบบจึ้งใจจริงๆสำหรับใครที่ต้องการไปเอารูปเลยนะคะ ส่วนพวกดีมเนี่ยคือไม่ได้ขึ้นบอลลูนนะคะ แค่ไปดูบอลลูนอย่างเดียว เพราะว่าถ้าขึ้นบอลลูนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วก็ อีกอย่างที่ไม่ขึ้นกันเนี่ยเพราะว่าไม่พร้อมหลายๆอย่างเพื่อนกลัวด้วยแล้วก็ เรื่องทุนทรัพย์ด้วยนะคะ ขึ้นบอลลูนเนี่ยเท่าที่เช็คมาเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าหัวละประมาณ ห้าพัน up ขึ้นไปนะคะ ขึ้นอยู่กับความหรูหราที่แต่ละคนจะต้องการนะคะทุกคนก็ไม่ชัวร์เลยนะคะทุกคนก็ลองไปเช็คได้ตามพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อย่างเช่นที่ดิมดูมานะก็จะมีเป็น Klook Get Your Guide Agoda หรือ Airbnb เงี้ยก็มีนะทุกคนก็ลองดูเนาะเลือกเอาที่ถูกจริตของตัวเองแล้วก็ make sure ว่าจะได้รับการบริการที่ดีเนาะดูรีวิวเยอะๆค่ะทุกคนของดีมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการจองครั้งนี้นะก็ลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่ารีวิวมันก็มีดีมีไม่ดีแบบปนกันไปเนาะส่วนดีมเลือกเนี่ยดีมก็พยายามเลือกที่แบบรีวิวจำนวนเยอะๆแล้วก็ ผลรวมรีวิวค่อนข้างดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็น trick แนะนำเนาะสำสำหรับใครที่แบบเออจองจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะใช้บริการอะไรก็ลองดูรีวิวดีๆนะคะทุกคนกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเน้นดูบอลลูนนะคะก็จะขับรถมาแบบตามจุดต่างๆจุดเริ่มจุดบอลลูนแล้วก็พาไปจุดที่แบบเออเห็นวิวบอลลูนที่สวยๆอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อให้เราได้รูปถ่ายที่ เป๊ะปังอลังการก็ว่าได้นี่เลยนะคะก็ขออนุญาต insert วิดีโอตัวเองตอนโพสสักเล็กน้อยให้เห็นว่าโอเคมุมองศาประมาณไหนรูปได้ประมาณไหนนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนใครอยากจะไปแคปปาโดเกียนะคะเพื่อที่จะได้รูปสวยๆก็แนะนำเลยนะคะทริปเราคือเป็นทริปเน้นถ่ายรูปเน้นกินเน้นนอน
เฮ้ยสวย
แต่จะบอกว่าเที่ยวแคปปาโดเกียตื่นเช้าทุกวันแทบจะไม่ได้นอนยมมากๆแล้วก็เวลาเราค่อนข้างจำกัดนะคะคือสามวันสองคืนถือว่าค่อนข้างน้อยนะแต่แบบ เออก็ No choice นะคะ เพราะว่าวันหยุดของพวกเราที่ได้ตรงกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นทริปที่ fulfill จิตใจมากๆค่ะทุกคน ก็จบกิจกรรมดูบอลลูนไปเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อมานะคะ กลับจากบอลลูนนะคะ เราก็กลับมาที่โรงแรมเป็นรอบอาหารเช้าพอดีนะคะ โรงแรมนี้เขาจะให้จองเป็นสล็อตนะคะทุกคนว่าเราจะพร้อมมาทานตอนไหน เพราะว่าเขาเหมือนพยายามยัง keep concept เดิมที่จะแบบ keep distancing ไม่อยากให้คนแบบว่าอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ ก็เป็น Turkish style มากๆนะคะ เครื่องเคียงเขาเยอะมากแบบอะไรก็ไม่รู้ ก็นี่ก็กินกันมั่วนะคะ กินพวกขนมปัง พวกชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ basic เขาก็จะมีชากาแฟให้ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็บรรยากาศจะเป็นสไตล์บ้านๆ homey homey มากๆนะคะ คุณป้าที่ทำอาหารก็คือมีอยู่คนเดียว แล้วก็แบบน่ารักมากทุกคน คือแบบว่า willing ที่จะแบบช่วยเราอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นเรา request พวกขอออมเล็ตขออะไรเงี้ยเขาก็ทำให้นะคะ ทุกคนแบบน่ารักมาก แล้วก็กลับมานอนค่ะ กลับมานอนเอาแรงก่อนที่จะไปตะลุยคาเฟ่รอบบ่ายนะคะทุกคน อย่างที่บอกว่าทริปนี้เราตื่นกันเช้ามากในทุกๆวันก็คือยม มีเวลาว่างก็นอนอย่างเดียว นี่คือสภาพ ลืมตัวไปนะคะว่าวันนี้พวกเราต้องเปลี่ยนห้องเนาะ เพราะว่าห้องที่เราจองมาคืนก่อนหน้ามันไม่ได้ว่างทั้งสองวันนะคะ ก็หลังจากตื่นมาปุ๊บห้องก็พอดีค่ะว่างพอดีช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเขาก็ให้เราย้ายห้องเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องห้องที่สองนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ไม่ได้ต่างจากห้องแรกมาก แต่ว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ใต้เอ่อใต้ rooftop อะค่ะที่เขาถ่ายรูปกันจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ แต่ก็โอเครับได้ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่คาเฟ่ Tipik Turk Cafe Cafe something นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกอีกหรือเปล่านะทุกคนก็เป็นคาเฟ่ที่เห็นมาจากพวก TikTok เห็นจากพวกแบบว่าในเว็บไซต์ใน Google ต่างๆเงี้ยว่ามันแบบเออน่าสนใจดีก็เลยไปตามรีวิวนะคะทุกคนตามรูปที่เขาถ่ายแล้วแบบมันสวยอะไรประมาณเนี้ยไปก็บรรยากาศดีจริงๆค่ะ ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆ สไตล์แบบบ้านๆ ก็จะเป็นคุณลุงกับคุณแม่ของเขานะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศในร้านก็จะมีพวกพวกของฝากขาย แล้วก็ choice ของเครื่องดื่มไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ แต่ว่าขึ้นไปเพื่อเสพวิวเสพบรรยากาศแล้วก็เพื่อไปทำอะไรไปถ่ายรูปนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคุณลุงเจ้าของร้านนะคะ ที่เขาอยู่กับคุณแม่เขาเนาะเขาก็จะแบบเออเซลล์ขายของของเขาเขาก็น่ารักดีนะคะ ทุกคนแบบเป็นเป็นกันเองมากเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะคือมันมันเป็นถ้ำเล็กๆนะทุกคนมันไม่ได้กว้าง แล้วก็จะมีมุมนะที่จะเป็นมุมเหมือนที่เขามาถ่ายรูปเป็นมุมที่เขามาหาทำกันก็คือ มุมนี้เลยนะคะ ที่เพื่อนสาวกำลังเดินขึ้นไป ก็มีโต๊ะนั่งแบบไม่เยอะมาก แต่ว่าก็ค่อนข้างยาวค่ะ ก็จุคนได้ประมาณ หกเจ็ด คนอยู่ เป็นวิวแบบประมาณนี้เนาะเป็นเหมือนแบบ balcony ที่โผล่หน้าออกไปแล้วเจอวิวที่เป็นถ้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมนูอาหารนี่เลย ไม่ใช่เมนูอาหารเป็นเมนู drink แบบง่ายๆเลยเขียนในกระดาษนะคะ ก็เป็นพวกกาแฟชาทั่วไปค่ะ เราก็สั่งมากรุบกริบเนาะแล้วก็มาถ่ายรูปกันก็เดี๋ยวจะ insert รูปที่ได้มานะคะ ว่ามันจึ้งมันอึ้งมันมันปังขนาดไหนนะคะ
บอกมาต้องทำไง
Strong กว่านี้ strong
นี่คือเบื้องหลังการ brief นะคะ เพื่อที่จะได้รูปสวยๆนะทุกคน
strong กว่านี้
วาร์ปกลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง หลังจากที่กลับไปที่ห้องมาแล้วรอบหนึ่งนะไปเปลี่ยนชุด เพื่อนสายอยากกินบาคลาวามาตุรกีแล้วไม่ได้กินบาคลาวาก็เหมือนมาไม่ถึงปะก็มากินค่ะกินเสร็จแล้วก็ออกไปหาเดินซื้อของแบบเพื่อที่จะเป็นของที่ระลึกให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เจอนู่นนี่นั่นนะคะ เขาก็แบบโปรโมทโปรอะไรก็แบบว้าวไปกับเขานะคะ ถ้วยเรืองแสง หลังจากซื้อของอะไรกันเสร็จนะคะ ก็กลับไปที่ห้องแล้วก็พอสามทุ่มรู้สึกหิวก็เลยหาอะไรกิน ซึ่งก็ไม่พลาดอาหารเอเชียค่ะเกาหลี จำปงต่างๆนะคะ ทุกคนก่อนที่จะกลับไปนอนนะคะ วาร์ปมาเช้าวันที่ สาม นะคะ ก่อนเช็คเอาท์นี่เลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปนี้นะคะ ก็คือการขึ้นมาหาทำบนดาดฟ้าของโรงแรมเพื่อถ่ายรูปกับบอลลูน คือจะบอกว่ามันสวยมากทุกคน คือบอลลูนขึ้นเยอะมากช่วงที่พวกดีมานะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนมากันเลยนะช่วงมิถุนายน เพราะส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ดีมากนะคะ ตอนกลางวันก็อากาศค่อนข้างอุ่นๆ แล้วก็เช้ากับเย็นก็เป็นอากาศหนาวก็คือ perfect มาก นี่เลยค่ะบรรยากาศที่ได้นะทุกคนคือ the best มาก หลังจากถ่ายกันเสร็จแล้วเราก็ไปหาอะไรกินค่ะ เพราะว่าอาหารเช้าที่โรงแรมยังไม่เปิดเนาะแต่ว่าหิวกันมากก็เลยออกไปหากินข้างนอกนะคะ ก็มาเจอร้านนี้เป็นแบบ local style มากๆนะทุกคนคือเขาก็แบบ homemade ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะแป้งเปิ้งอะไรนะ แล้วก็นี่เลยสั่ง กาแฟตุรกีมากินนะคะ มาตุรกีเขาก็ต้องห้ามพลาดกาแฟตุรกีชาตุรกีนะทุกคนคือมันอร่อยอะ จะบอกว่าคือดีมากทำหน้าแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ มันร้อนลวกปากค่ะทุกคน oh my god
ลวก ลวก ร้อนๆเลย
ระหว่างทางเดินกลับโรงแรมก็เจอน้องกีกี้ตกค่ะ
กีกี้
ชื่อเหมือนเพื่อนเลย
กีกี
น้องก็คือน่ารักแล้วก็แบบเล่นด้วยกลุ่ม
กีกี้ชอบเดรสเหรอ
หลังจากเช็คเอาท์ประมาณเที่ยงนะคะเราก็ออกมาหาอะไรดื่มกันนะคะ เพราะว่าบัสที่จะรับไปที่สนามบินนะเขาจะมารับตอนประมาณห้าโมงกว่าห้าโมงครึ่งนะคะ ก็แต่ละแต่แต่แถวแถวโรงแรมนะคะ หาอะไรกินนู่นนี่นั่นก็ไปเรื่อยไปเปื่อยมากค่ะวันนี้
วันนี้พี่แมวก็พาสาวๆมาค่ะ
ฆ่าเวลากันไปสักพักนะคะก็รู้สึกหิวก็ไปหากินอาหารเที่ยงกันที่ร้านอาหารชื่อว่า
เลือกเอาเลยว่าจะเอาเบอร์ไหน
Rock Terrace Restaurant นะคะ ก็น้องในกลุ่มก็คือ search มาให้ซึ่งโอเคมากนะคะ วิวสวยมากทุกคน รสชาติอาหารก็ถือว่าโอเคค่ะ ให้ แปด เต็ม สิบ ถือว่าถูกปากสาวเอเชียอย่างพวกเรานะคะ ราคาก็ กลางๆเหมือนเดิมค่ะ ราคาก็คือจะไม่ห่างกันมากนะคะ แต่ละร้านของ cappadocia เนาะ มื้อนี้เราก็หมดกันไปประมาณสัก สองพันห้าร้อย บาทไทยได้มั้งค่ะทุกคน เราก็สั่งนี้เลยค่ะ เป็นอาหารเหมือนเดิมเลยไอ หม้อไฟร้อนๆ เป็นพวกของทอดต่างๆ เฟรนช์ฟราย เคบับไก่นู่นนี่นั่นก็คือพยายามสั่ง mix มานะคะ แล้วก็มาแชร์กันเนาะ แล้วก็มีข้าวสวยที่พลาดไม่ได้เพราะว่าหิวข้าวมาก คิดถึงข้าวสวยค่ะทุกคน ยังอีกยังไม่จบเองนะคะวาร์ปกันมาที่ร้าน บาคลาวาอีกร้านหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานยังไม่จุใจนะคะ ไม่ได้กินแบบที่ต้องการเนาะใครเขาบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่ก็คือเป็นข้ออ้าง ก็มาหากินบาคลาวาชีสค่ะทุกคนชีสยืดสุดๆ แล้วแล้วก็หลังจากกินเสร็จนะคะ เราก็กลับไปที่โรงแรมค่ะ ไปรอขึ้นบัส เพราะว่า ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็กลับไปนั่งรอที่โรงแรมเขาก็น่ารักมากนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีห้องเหมือนห้องให้นั่งรออะไรประมาณเนี้ย พวกเราก็รอไปถ่ายคอนเทนต์ไปโน่นนี่นั่นนะคะ จนถึงเวลาบัสมารับตรงเวลาเหมือนเดิมค่ะทุกคนเจ้าเดิมนะคะ โชคดีมากนะคะ ตอนที่เราขึ้นไปเนี่ยเป็นเราเป็น spot แรกที่เขามารับก็สามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใครมาเนาะ แล้วก็ระยะเวลาเหมือนเดิมค่ะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เขาก็จะไปรับตามโรงแรมต่างๆ เพราะว่ามันเป็น share bus เนาะแล้วก็จะบอกว่าโชคดีมากที่วันนี้ bus ไม่เต็ม แล้วก็เราก็ได้นั่งกันแบบชิลๆมากนะคะ feel เหมือนเหมาเลยอะนั่งไปสักพักเราก็มาถึงสนามบินไคเซรีนะคะ ทริปนี้ก็แยก สอง สอง นะคะ สอง กลับอาบูอีก สอง กลับกรุงเทพค่ะทุกคนก็มีรีวิวการใช้ตั๋วพนักงานนะคะ ว่าการเดินทางเป็นยังไงเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เข้าไปดูกันได้ และก็ขออนุญาตจบคลิป cappadocia สาม วัน สอง คืนไปเพียงเท่านี้นะคะ ทริปต่อไปจะไปไหนกันต่อก็มาติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะทุกคน finally ก็ถึงบ้านแล้ว เย้บ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะคะ